สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวนะครับบอกว่าดับฝันพวกคดี112รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมลั่น ไม่ก้าวล่วงศาลปมขอประกันตัว ผู้ต้องหา เนื้อหาใจความนะครับ พันตำรวจเอกทวีสอดส่องซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับ พันตำรวจเอกทวีได้พูดถึง ผู้ต้องขังในคดีมาตรา112ที่ยังอยู่ในเรือนจำและยังไม่ได้รับการประกันตัวนะครับโดยบอกว่าอย่างนี้ครับ พรรคการเมืองที่มาร่วมตั้งรัฐบาลครั้งนี้เนี่ยทุกพรรคการเมืองก็ยืนยันแล้วนะครับว่าไม่เอาด้วยกับการแก้ไขมาตรา112แต่ไม่ว่าจะเป็นกฎหมายอะไรก็ตามเนี่ยนะครับการใช้กฎหมายต้องให้มีความยุติธรรม ที่เป็นเรื่องของหลักพื้นฐานซึ่งการแก้ไขกฎหมายเนี่ยเป็นเรื่องของสภานะครับ โดยความเห็นส่วนตัวเนี่ยกระบวนการต่างๆเช่นการที่คนจะไปแจ้งความดำเนินคดีอะไรต่างๆเพื่อกล่าวหากันเนี่ยมันก็ต้องมีหลักประกันให้กับประชาชนเขา ซึ่งก็คือเรื่องของกฎหมายนะครับมันต้องมีการปรับปรุงทุกกฎหมายอยู่แล้วล่ะครับคำว่าปรับปรุงกระบวนการเนี่ยผมเชื่อว่าการใช้มาตรา112เพื่อที่จะไปปิดปากใครหรืออะไร มันไม่น่าจะมีอยู่แล้วล่ะครับแต่จะทำอย่างไรที่จะต้องอยู่ในกรอบของกฎหมาย นักข่าวก็ถามว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยสสก้าวไกลร่วมกันแถลงข่าวอยากจะให้รัฐมนตรียุติธรรมดูแลผู้ถูกดำเนินคดีมาตรา112ที่ ยังไม่ได้รับการปล่อยตัวให้ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราว พันตำรวจเอกทวีบอกว่าอย่างนี้ครับคือถ้าหากว่าคดีอยู่ในชั้นตำรวจเนี่ยก็ต้องไปทำเรื่องที่ศาลนะครับ ถ้าหากว่าเขาไม่หนีคือการคุมนักโทษเอาไว้รัฐธรรมนูญเนี่ยบอกว่าเพื่อป้องกันการหลบหนีซึ่งเรื่องนี้บางส่วนก็อยู่ที่อำนาจศาล เราอาจจะเข้าไปดูรายละเอียดแต่เราคงไม่เข้าไปแทรกแซงกระบวนการหรอกครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือถ้าหากเขาเข้ามาอยู่ในเรือนจำจะต้องไม่มีการไปบีบคั้นอะไรนะครับซึ่งในความเห็นส่วนตัวแล้วการคุมขังนักโทษตามหลักก็จะมีนักโทษเด็ดขาด กับผู้ถูกคุมขังที่คดีอยู่ระหว่างการสอบสวนหรือว่าคดีอยู่ระหว่างการพิจารณาก่อนศาลตัดสินหรือที่เรียกว่าอยู่ในชั้นพิจารณานั่นแหละครับยังไม่ได้เป็นนักโทษนะครับ เราก็ต้องไปทำระบบที่ไม่รู้จะทำได้หรือไม่แต่ฝันว่าต่อไปนี้เนี่ยการควบคุมในเรือนจำอยากจะให้ผู้บริหารเรือนจำเนี่ยไปดูนะครับ บุคคลที่ถูกดำเนินคดีแล้วอยู่ระหว่างการสอบสวนหรือพิจารณาคดีก็ปฏิบัติแบบหนึ่งส่วนนักโทษเด็ดขาดก็ว่ากันไปอีกแบบหนึ่งเพราะว่าคนที่คดียังไม่ถึงที่สุดเนี่ยก็ยังต้องถือว่าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ พ่อแม่เขาก็ยังเป็นห่วงอยู่เพราะบางคนอาจจะยังเรียนหนังสืออยู่ก็อาจจะต้องหาวิธีตรงนี้นะครับแต่เราจะไม่ก้าวล่วงศาลนะครับ เรื่องบางเรื่องพวกนี้ถ้าเกิดเรามาตัดสินใจเองเลยโดยที่เรื่องของเขาอยู่ในอำนาจศาลเนี่ยก็ต้องไปดูว่าควรจะมีคณะไปคุยกับศาลหรือไม่ คดีที่อยู่ระหว่างการพิจารณาคดีของศาลมีอยู่ประมาณ 50,000 กว่าคดีนะครับถือว่าเยอะและคดีเด็ดขาดที่มีนักโทษประมาณ 200,000 คนเนี่ยมาดูว่ากรมราชทัณฑ์จะมีสถานที่หรือถ้าหากไม่มีสถานที่เนี่ยก็ต้องคุยกับศาลว่าจะใช้วิธีอย่างไร เพราะอย่างน้อยเนี่ยนะครับเขาก็เป็นพลเมืองไทยยังไม่รู้ว่าผิดหรือถูกอันนี้พูดไว้ก่อนนะครับแต่ยังไม่ได้เข้าไปดูงานแค่คิดเอาไว้ในใจเท่านั้นแหละครับ